สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาคั่วไก่ใส่ผักไทรเด้อครับ คั่วไก่บ้านใส่ผักไทร ขมอำลำครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยนี่ก็สุดยอดเด้อครับ แซ่บแซ่บครับมื้อนี้ นี่ครับ สำหรับวิธีเฮ็ดก็ง่ายง่ายคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้ไก่บ้านเหลือครึ่งตัวครับ พร้อมกับรังไข่ เราก็สิมาสับมาหั่นเป็นชิ้นเด้อครับ กับข้าวกับแกล้มเด็ดเด็ดครับมื้อนี้ พอแต่สับเสร็จแล้วเราก็เอาไก่ลงเลยเด้อครับ ตามด้วยเครื่องที่เราตำไว้ครับ เครื่องก็สิมีตะไคร้ พริก กระเทียมเด้อครับ ปรุงง่ายง่ายครับ ผงนัวก่อนครับ ตามมาก็ผงปรุงรสจักหน่อยหนึ่ง ต่อไปก็ซอสเด้อครับ ใส่พอมีกลิ่น ตามมาก็น้ำปลาครับ คนให้เข้ากันครับ ค่อยค่อยคนเด้อครับพี่น้อง จากนั้นเราก็เอามาคั่วไฟก่อนเด้อครับ คั่วให้เนื้อไก่มันเริ่มสุกเริ่มตึงพู้นล่ะครับ ให้มันหอมหอมเครื่องขึ้นมาก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้ใช้เตาถ่านครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเด้อครับให้มันท่วมไก่ เราสิต้มไปจนไก่มันเปื่อยพู้นล่ะครับ พอแต่ไก่เปื่อยดีแล้วผมก็สิชิมเบิ่งก่อนเด้อครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด ผักไทรเด้อครับ ยอดไทรอ่อนอ่อนงามงามครับปลูกเอง แล้วก็ตามด้วยลูกโดดเด้อครับ คนคนให้เข้ากันแล้วก็คั่วต่อจนรสชาติของผักไทรมันออกพู้นล่ะครับ เราก็จั่งปรุงเพิ่มจักหน่อยหนึ่งด้วยน้ำปลาร้า คนคนให้เข้ากันแล้วก็ส่ำนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็มากินข้าวมาแซ่บนำกันครับ แซ่บแซ่บครับ